รอยแยกที่พูดได้ Kataru Sakeme อย่าหยุดฟังไม่อย่างนั้น รอยแยกจะไม่พอใจสถานที่ต้องห้าม ป่าซุยเรนจิจังหวัดยามานาชินะลึกเข้าไปในภูเขาแห่งหนึ่งของจังหวัดยามานามีป่าที่ไม่มีชื่อบนแผนที่ทั่วไป แต่ชาวบ้านแถบนั้นเรียกกันว่า ป่าซุยเรนจิ ป่าที่เคยเป็นพื้นที่ฝึกฝนของเหล่านักบวช ในยุคคามาคุระทว่า ในช่วงปลายศตวรรษที่ 14 มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ที่ทำให้ทุกคนพากันหลบหนีออกจากพื้นที่ ไม่หวนกลับมาอีกเลย ในกลางป่ามี รอยแยก ขนาดใหญ่ยาวประมาณ 7 เมตรกว้างพอให้คนหนึ่งคนตกลงไปได้พอดี สิ่งที่น่ากลัวคือรอยแยกนี้ไม่เคยมีเสียงสะท้อนเมื่อโยนหินลงไปและเมื่อยืนใกล้ๆ จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆราวกับใครบางคนอยู่ข้างล่างนั้นกำลังเล่าอะไรบางอย่างตำนานของรอยแยกที่พูดได้ เล่ากันว่าในช่วงที่สงครามระหว่างตระกูลท้องถิ่นกำลังรุนแรงนักบวชกลุ่มหนึ่งได้ทำพิธีต้องห้ามเพื่อผนึกความบ้าคลั่งของมนุษย์ ลงไปในพื้นดินแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือสิ่งที่ถูกผนึกนั้น ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดามันคือเศษซากของคำสาปโบราณที่เรียกว่าคุชินะคานาริ เทพเจ้าที่ถูกสาปให้ไม่สามารถหยุดพูดได้และคำพูดของมันจะสาปให้ผู้ฟังค่อยๆเสียสตินับแต่นั้นมาเมื่อใดที่คนแปลกหน้าเดินเข้าใกล้แยกนั้น พวกเขาจะได้ยินเสียงเล่าเรื่องที่ไม่มีต้นสายปลายเหตุ เรื่องราวของการทรยศ การฆ่าตัวตาย การเสียสติ เสียงหัวเราะของเด็กที่ไม่มีตัวตน หรือแม้แต่เสียงของคนในอดีตที่ไม่เคยรู้จักแต่กลับพูดชื่อของผู้ฟังได้ถูกต้องเสียงนั้น จะนุ่มนวลในตอนแรก แต่เมื่อคุณหยุดฟังเสียงยงจะเริ่มดังขึ้นดังขึ้นจนในคืนถัดไปเสียงงอจะตามมาที่บ้านของคุณกระซิบใกล้ๆหูคุณขณะคุณนอนหลับว่า ยังฟังไม่จบอย่าทำแบบนั้นอีกกฎของรอยแยกหากได้ยินเสียงจากรอยแยกห้ามพูดตอบเด็ดขาด ห้ามอัดเสียงหรือถ่ายภาพใดๆ ถ้าได้ยินชื่อของตัวเองจากเสียงนั้น จงรีบออกจากป่าและอย่าหันหลังกลับที่สำคัญที่สุด ห้ามหยุดฟังจนกว่าเสียงจะเงียบไปเอง เพราะหากคุณฝืนหยุดกลางคันรอยแยกจะเรอม่มตามคุณไปมันจะเปิดที่ใต้เตียงคุณใต้บ้านคุณหรือในกระจกเงา และยังพูดต่อจากจุดที่คุณหยุดฟังถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น